ผลพวงจากนโยบายคืนภาษีรถยนต์คันแรก 100,000 บาทที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้นะครับทางด้านของผู้ประกอบการธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ก็ประเมินว่านโยบายดังกล่าวจะทำให้ตลาดสินเชื่อเช่าซื้อนั้นคึกคักมากยิ่งขึ้นครับขณะเดียวกันก็มั่นใจว่าสถาบันการเงินไทยจะพิจารณาสินเชื่อด้วยความรอบคอบไม่แข่งขันกันจนเกิดภาวะฟองสบู่อย่างแน่นอน นายอิสระวงศ์รุ่งกรรมการผู้จัดการบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยบอกว่านโยบายคืนภาษีรถยนต์คันแรก 100,000 บาทที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้จะทำให้ยอดขอสินเชื่อมากขึ้นแน่นอนซึ่งสถาบันการเงินไทยมีประสบการณ์ฟองสบู่แตกในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 มาแล้วไม่น่าจะแข่งขันกันจนทำให้เกิดฟองสบู่อีก อีกทั้งปัจจุบันการแข่งขันในตลาดเงินก็เป็นการแข่งขันด้านอัตราดอกเบี้ยและบริการมากกว่าไม่น่าจะลดมาตรฐานในการพิจารณาสินเชื่อหรือแข่งขันกันลดเงินดาวน์
นายอิสระยังบอกด้วยค่ะว่าแม้ว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติที่ญี่ปุ่นนั้นจะทำให้ยอดขายรถยนต์ช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมหายไปถึง 93,000 คัน แต่ยอดขายรถยนต์ช่วงครึ่งปีแรกก็ยังมีสูงถึง 430,000 คัน คิดเป็นยอดสินเชื่อประมาณ 27,000 ล้านบาท ส่วนช่วงครึ่งปีหลังนั้นก็ตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อใหม่ประมาณ 30,000 ล้านบาท และมั่นใจว่าทั้งปีนี้ค่ะจะปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ตามเป้าอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านบาท หรือว่าเติบโต 50% จากปีก่อนที่ได้ปล่อยสินเชื่อไป 43,000 ล้านบาท ทำให้ยอดสินเชื่อคงค้างสิ้นปีนั้นเพิ่มเป็นประมาณ 68,000 ล้านบาท จากปีก่อนที่ 53,000 ล้านบาท โดยจะขยายกลุ่มรถยนต์ใหม่ให้ครอบคลุมรถยนต์ทุกยี่ห้อ และรุกตลาดในกลุ่มรถกระบะมากขึ้น รวมถึงลูกค้ากลุ่มรถยนต์ใช้แล้ว เพื่อขยายตลาดและมุ่งสู่เป้าหมายการเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในอีก 2 ปีข้างหน้าค่ะ
ตลาดสินเชื่อรถยนต์ก็เติบโตไปในแนวทางเดียวกันกับตลาดรถยนต์นะครับ แต่ว่า เวลาที่รถขายเยอะๆเนี่ยสินเชื่อจะมากกว่าเงินซื้อเงินสด คือเศรษฐกิจดีคนจะกล้ากู้ซื้อรถมากขึ้น เศรษฐกิจไม่ดีรถยอดขายรถยนต์น้อยจะซื้อเงินสดเยอะเพราะคนไม่กล้ากู้นะครับ เพราะฉะนั้นสินเชื่อรถยนต์ก็เติบโต แต่การที่สินเชื่อรถยนต์เติบโตเนี่ยก็ทำให้ธนาคารพาณิชย์ และ บริษัทลีสซิ่งในเครือธนาคารพาณิชย์รวมทั้งลีสซิ่งทั้งหลายเนี่ยก็ตั้งเป้าเติบโตกัน พอตั้งเป้าเติบโตกันเนี่ยก็ทำให้ต้องแข่งขันเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดอันเนี้ย นะครับการแข่งขันเรื่องดอกเบี้ยเรื่องโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็รุนแรง ไปเหมือนกับที่ตลาดรถยนต์มันโต
ผู้บริหารลิสซิ่งกสิกรไทยบอกว่าปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดคือราคาน้ำมันที่ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงภาวะเงินเฟ้อและแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยโดยคาดว่าอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อของบริษัทภายในสิ้นปีนี้มีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 3% ตามทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายโดยปัจจุบันดอกเบี้ยเช่าซื้อของบริษัทอยู่ที่ 2.55% และในต้นเดือนสิงหาคมจะเพิ่มเป็น 2.65% แต่เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคมากนักเพราะถ้าหากเทียบกับดอกเบี้ยประเภทอื่นๆยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำ